Starting here and now, find the strength somehow to spread your wings and fly. And who could ask for more
ซี ซีเอ็ม ซิสเต็มไวไฟออนโรด
than this precious time?
Let 'em know that we're still rock and roll. I don't care about my makeup. I like it better with my jeans all ripped up. Don't know how to keep my mouth shut. You say, so what? What? I don't care if I'm a misfit. I like it better than the hipster bullshit. I am the mother freaking princess. You still love it. Yeah. Some somehow it's a little different when I'm with you. You know what I really am all about. You know how it really goes. Oh, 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 oh yeah. Some, some way we'll be getting out of this. Time one day. You're the only one that I want with me. You know how the story goes. Oh, oh, oh. When it's you and me, we don't need no one to tell us who to be. We'll keep turning up the radio. When it's you and I just put up a middle finger to the sky. Let 'em know that we're still rock and roll. Rock and roll. Hey, hey. Everybody do up, do up, baby.
ในช่วงตลอดกินวันนี้นะคะ เอมี่และหญิงก็อยู่ที่ร้าน La Flame ค่ะ
ร้านนี้นะคะมีสไตล์เป็นแบบเอ่อฝรั่งเศสเบลเยียมแล้วก็เอเชียค่ะพี่เอมี่
อืม โหเรียกว่า mix สายเชื้อชาติมากสังเกต่ได้จากบรรยากาศในร้านน้องหญิง
ใช
เขาจะแต่งเป็นสไตล์ฝรั่งเศสเลยแล้วก็อาหารเนี่ยจะเป็นอาหารฟิวชั่น
ค่ะ ใช่ใช่ อืม
ใช่ เดี๋ยวเมื่อกี้พี่สั่งอาหารไปแล้ว
สั่งเรียบร้อยแล้วอ่า
ใช่เดี๋ยวมาดูว่าอาหารจะอร่อยเหมือนกับบรรยากาศในร้านหรือเปล่า เพราะบรรยากาศในร้านเนี่ยสวยใช่ไหมอาหารก็จะต้อง
จะหิวแล้วแหละ
อร่อยเออ
Give me your, give me your, give me your attention, baby. I gotta tell you a little something.
โอ้โหพี่เอมี่สั่งอะไรมากินบ้างเนี่ยน่ากินมากเลยอ่ะ
โอ้โหวันนี้แต่ละอย่างที่พี่สั่งมานี่เรียกได้ว่าเป็น signature ของที่นี่เลยอย่างแรกนี่ก็จะเป็นซีซ่าสลัด
โอ้จริงเหรอ ค่ะ อันนี้อืม
ใช่ อันนี้ก็จะเป็น La Flame scallop au gratin โห
อันนี้เป็นหอยใช่ป่ะ
ใช่ เป็นหอย
อ๋อ
เขาเรียกว่าหอยอะไรนะ scallop หอยเชลล์
เชล อ่า
ใช่ แต่นี่นี่อันนี้เด็ดมาเป็นตัวเลยนะคะ
โอ
ก็คือ chicken La Flame มาถึงร้านนี้ก็ต้องสั่งอันนี้คือไก่มาเป็นตัว
้ เนาะ
แล้วอันนี้ก็เด็ด
อ๋อ
อันนี้ก็เป็น Angus Beef Burger เป็นเบอร์เกอร์เนื้อ
เป็นเนื้อเหรอเสียดายอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวเรามาลองทาน
อันเนี้ย
อย่าบอกนะคะว่าไม่ทานเนื้อโอ้โห
อืม
อย่างนี้ก็เสร็จเอมี่สิคะ
แต่ไม่รู้จะอดใจไหวหรือเปล่า
แต่ว่าร้านนี้นะคะเขามีโปรโมชั่นก็คือในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาจะมีหอย
ค่ะ
import มาจากฮอลแลนด์เลย
โอ้ไกลเลยมาไกลเล่
ใช
ย
ถ้าเกิดว่าใครมาในช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วอยากทานหอยที่
อาทิตย์
import มาจากฮอลแลนด์เนี่ยก็มาที่ร้านนี้ได้เลย
อะไร อืม วันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะ
ใช่ค่ะ พร้อมหรือยังที่จะลอง
อดใจรอไม่ไหวแล้ว
โอเคมาลองที่สลัดก่อนดีกว่า
จัดเลยไหม
เพราะว่าตอนแรกอ่ะพี่อ่ะมีแผนที่จะ
อ่านเลย
diet
ก็คือพี่สั่งอันนี้มาใช่ไหม
ใช่ แต่ว่าพอมองเมนูไปแล้วโหทุกอย่างน่าทานทั้งนั้น
แล้ว เอ๊ะ
ก็เลยอดใจไม่ไหวสักหน่อยหนึ่งโอเค
<laughs> สักหน่อยสักหน่อย
เรามาลองสลัดกันก่อนดีกว่า
อ่า เดี๋ยวก่อนเขามีน้ำสลัดแหละ
อ่าน้ำสลัด
เอาเลยไหม
ได้เลย
อ่า
จริงๆ ถ้าสลัดจานเดียวมันก็จะไม่อ้วนหรอกนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าตามมา
แต่ <laughs>
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ แต่ว่าเราอย่าไปกลัวใช่ไหม
เราก็กิน อย่างละคำไหมคะ
ไม่ได้สิ เรามาถึงขนาดนี้แล้วใช่
ต้องเต็มที่เหรอ นี่คนละครึ่งตัวนะ
เอง <laughs> ถ้าเกิดว่าใครมานะคะ แล้วไม่อยากจะสั่งเป็นเต็มตัวเนี่ยเขาก็มีเป็นครึ่งตัวขายด้วย
อ๋อ
ใช่
แบบมาทานคนเดียวอะไรอย่างนี้
ใช่ แต่ว่าถ้าเกิดจะให้ดีก็มาทานกับเพื่อนดีกว่าเนาะ
อ๋อยก
หรือว่ามาทานกับแฟนหรือว่ามาทานกับกิ๊ก
ครอบครัวอะไรอย่างเงี้
อ๋อครอบครัวโอเค
ยเออ กับกิ๊กตลอดเลยอ่ะ
ลอง กับกิ๊กอะสังเกตว่าจะไม่ใช้คำว่าแฟน เราจะมีแต่คำว่ากิ๊ก
อ่ะ อ่า นี่ยังไง
โอเค
พี่เอมี่เมื่อกี้พี่เอมี่สั่งอาหารคาวไปแล้วใช่ไหม
โอเค
ของหวานจัดให้พี่เอมี่
มันคืออะไรคะ
มันคือ Profetolo Vanilla Trio ค่ะ
Profiterole Vanilla Trio
Trio ใช่แล้ว
ชื่อมันอลังการมากรสชาติมันจะอลังการเหมือนชื่อหรือเปล่า
แน่นอน เราต้องชิมปะ
เราลองชิม เราชิมได้เลยไหมอ้าว
เดี๋ยว คุณผู้ชมคะมันมีช็อกโกแลตนะ
อ่าไหนลองราดราดยังไงอ่ะ
ช็อกโกแลตเหรอ มันต้องราดก่อนแล้วทานได้
โอ้โห
จัดเลยไหม
คือได้เลยเขาเรียกว่ามันเป็น เอ่อ เพิ่มน้ำหนัก
เออโอ้โหน่ากินมากเลยอ่ะจริง
เพิ่มความอ้วน น่ากินจริงๆอ่ะ
คุณผู้ชมคะ เราอดใจไม่ไหวจริง
เราไม่ลดแล้วความอ้วน
เออ
ร้านนี้นะคะลาเฟรมเนี่ยมาไม่ยากเลยนะคะ มาที่พัทยาเหนือร้านจะตั้งอยู่ที่เอ่อวงเวียนปาโลมาเลยหาไม่ยากนะคะ
อืม
จะเห็นป้ายร้านเด่นๆเลย
เป็นร้านมีกระจกกระจกเยอะ
ใช่
เด่นมากจัดเลยไหม
ไป ลองชิมกันหน่อยดีกว่า
ได้เลย
โอเค โอ้โห
A song, you make me wanna roll my windows down and cruise.
ไม่ทันนะ เนี่ยเนาะ จริงๆ เกิดว่าใครผ่านมาที่พัทยานะคะ ก็แวะมาที่ร้าน
ค่ะ
La Frame นะ คะ
ลาเฟรมค่ะ
แล้วก็เป็นแฟนของ Across the World นะคะ หากว่าใครพลาดชมรายการตอนที่ on air เนี่ย แล้วอยากจะดูย้อนหลังนะคะ ไปดูเราสองคนนะคะ ก็เข้าไปที่เข้าไปที่
ได้ที่
ดับเบิลยูดับเบิลยู
อืม
ดับเบิลยู ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อะครอส ที วี ค่ะ
Across ที วี นะคะ
ใช่ก็จะเห็นเราสองคน หรือบางทีก็อาจจะเป็นเอมี่
ตะดา
บางทีก็อาจจะเป็นน้องหญิง
สลับกันไป
<laughs> อยู่ในนั้นนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามนะคะ
ค่ะ
ว่าครั้งต่อไปเอมี่จะไปผจญภัยที่ไหน รอติดตาม
แล้วเจอกัน
แต่ว่าวันนี้ขอ
เอาเลยเหรอ
โอเค ขอขอทานให้หมดก่อนดีกว่า
ได้เลยได้เลย
With a lift kit, but look a hell of a lot better with you up in it. So baby, you a song, you make me wanna roll my window down and cruise. I got my windows down and the radio up. Get your radio up. Yeah, she was sipping here and now, find the strength somehow to spread your wings and fly.